สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราก็มาอยู่กับชุดใหม่นะครับเป็นชุดที่ออเพิ่งเข้ามานะครับนี่ฮะเป็นชุดออเจนอตสตรนะครับคุณเจนอตครับทำไมคุณสร้งางหล่อาเอาการักขนาดนี้ไม่ว่าจะเป็นออเสื้อกล้ามที่แบบว่ามีสเสน่ห์ขาดๆนิดนึงแล้วก็ไซตามะนะครับหรือว่าวันพันแมนนั่นเองก็คือแบบว่าเกมนี้มันชักจะเหมือนการ์ตูนขึ้นไปทุกทีแล้วผมว่านะ <laughs> เอาวันพันแมนเออไม่ใช่เอาใส่ตำว,ว่ามายิงว่าหรือเปล่าแต่ตำม้ามันต้องต่อยดินี่ครับนี่ก็เป็นเจนอสนะครับนี่ผมก็สุ่มมานะครับสามพันเพชรเนี่ยหมดไปประมาณ2,100เพชรนะครับสิ่งจะได้ชุดนี้มานะครับเดี๋ยวผมจะใส่ชุดนี้ลงไปเล่นแล้วกันนะครับคุณผู้ชม let's go boy พี่ครับพี่แกอ,อยาช้อนะอถ้าพี่ช้อเนี่ยแบบว่า ท้อไม่ดีนะครับท้อมันมีไว้ให้ลิงถือก็สวัสดีคุณผู้ชมน้องๆที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในช่อง CG นะครับพี่ก็ไม่ได้ท้อไม่ได้อะไรนะก็รู้สึกปกติมากเลยนะครับพี่ก็เลือกทางเดินของพี่นะพี่ไปเล่น GTA กลับมามันก็ธรรมดาอยู่แล้วนะครับที่ยอดวิวฟรีไฟมันจะไม่เหมือนเดิมนะครับแล้วยังไงล่ะครับในเมื่อใจเราอยากจะแคสนะครับยอดวิวไม่สําคัญครับสําคัญที่ใจรักครับผม ล่วงหนึ่งไปเด้เฮ้อเป็นยังไงฮะหาหัวหาหัวอ้ทุยหาขวบเียลงมาก็ตายก่อนเลยหนุ่มเอ้เจ้าช่างอ่อนประสบการยิ่งนักล่วงมาดิอุ้ล่วงโอ้โหหัวหัวเม็ดหนึ่งนะหัวสองร้อยกว่าพี่เนียชอบยิงหัวมากเลยนะครับคือแบบว่ายิงหัวเป็นชีวิตติดใจไปแล้วอ่ะ โอ้ยตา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 ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบตายโอ้ยมันน่าจะมาหาผมแน่นอนนะครับเพราะว่าผมเจ็บหนักขนาดนี้นะครับคุณผู้ชมมันมาละเชื่อผมดีมันมาแล้วมันจะต้องแบบว่ารีบมาสังหารปิดชีพผมคนมันหิวคิวอ่ะนี่มาแล้วมาละโอ้โหไม่โดนหัวได้ยังไงมาวัดกันไปเลยหนุ่มวัดกันไปเลย ว่าใครจะอยู่ใครจะไปมันจะก,กัะจีนอสหน่อยส <c oughs> ิซีนอสอนาคินส์อนาคอสคิดว่าจะลอสหรือ,อยังไงอา่าเรียบร้อยครับไปอีกหนึ่งตัวก็ก็เก่งนะครับเขาก็เก่งนะแต่ว่าเขาวิ่งแบบเหลี่ยมแบบเหลี่ยมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเมื่อกี้ก็เลยโดนเรายิงหัวไปนะครับวิบัตด,ดีอย่าเพิ่งวัตด,ดีอ๋อโหเปิดบาเลียด้วยเอาวะ เอาวะอย่ายิงหัวขยับไปขยับมาสวยสี่ไงเป็นไงบาเลียเขาต้องใช้แบบนี้นะครับพี่จะสอนน้องไว้นะน้องก็จําแล้วก็นําไปใช้นะครับเขาจะไม่เปิดแบบนั้นนะครับโอ้โหแค่เชิงต่างกันแล้วอะครับพี่ก็ไม่ได้เก่งหรอกแต่เชิงเมื่อกี้นี่พี่หนากว่านิดนึงเชิงพี่หนากว่านะน้องนะน้องไปฝึกเชิงเพิ่มนะครับน้องโอเคครับห้าคิว ้ยแต่ว่าผมคิดว่าเมืองนี้ตอนแรกคิดว่าจะไม่เดือดเดี๋ยวลงมาก็เดือดปัดอยู่นะ้ยเกาะสองไอเราก็คิดว่ามันจะไม่เดือดนะครับโหที่ไหนได้เดือดปัดเดือดปัดท้ายคลิปมแจกมือถือเหมือนเดิมนะครับเมวานนี้เราแจกไปแล้วหนึ่งเครื่องเดี๋ยววันนี้เราจะแจกอีกหนึ่งเครื่องนะครับคุณผู้ชมเดือดปัดเดือดปัดเลยตอนนี้ก็เหลือทั้งหมดสามสิบคนนะครับสาคนดูซิว่าเราจะ้ย บาลีอะโอ้โห oh, หัวสองเม็ดอ้าเป็นไงครับก็ยังติดแดงน่ครับยิงทุกครั้งต้องมีสีแดงนะครับถ้าไม่มีสีแดงเนี่ยแปลว่าเราโคตรกาก mm hmm. เอ่อหมายถึงตัวผมเองนะคนอื่นที่ยิงไม่มีสีแดงไม่ต้องน้อยใจครับ mm hmm. พูนนี้นะครับผมไม่ได้ด่าใครนะผมด่าตัวเองนะครับ mm hmm. นี่ครับแดงแบบเนี้ยแดง,งเฉื่อยแบบเนี้ย oh, ของโคตรเยอะ เฮ้ยมีเก็บเสียงด้วยใช้เก็บเสียงดีกว่าของเยอะเกิน AK เนี่ยยิงแล้วมันหนวกหูนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรใส่เก็บเสียงอย่างยิ่งเลยโ <Okay. S 1> อเคยิง AK ทีไรเนี่ยหนวกหูหนวกหูไม่รู้ทำไมนะครับไปกันดีกว่าเฮ้ย <Yahoo! S 1> โอเคโอเคโอเค,อเคพ่อแม่พี่น้องเจอแล้วตัวหนึ่งมาเลย ไม่สีแดงสีแดงสวยเตีอยรู้จักจีนอสเปล่าจีนอสสีใจเจนึงมันต้องติดสีแดงด้วยมันถึงจะโกสมัยนี้ลาช็อตสมัยนี้ต้องยิงสีแดงแบบนี้นะยามันถึงจะโกมันถึงจะโกโกโกะมันจะฟักเกิ้ลมันจะฟักเกิ้ลมันจะฟักเกิ้ดันบอลดันบอลตัวหนึ่งดึกระเบิดไปแล้วเป็นจังไหนอุ้ย โอ้ยอย่างนี้ไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่าเรายิงต่อเมื่อกี้โดนหัวเราแน่นอนเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงสีแดงนี่ไงสีแดงโอ้โหโอ้โอ้อ้าวเอามายด์เกินหดเกินนี่ไงสีแดงด้วยเป็นไงโอ้ my god หดเกินหดเกินมาแต่ฟ้าเก๋อุ้ยหลังอุ้ยบนก็มีเอายังไงดีเออผมไม่แดงอืแดงอืแดงสวยยังมีแดงอยู่อีกตัวหนึ่งมาเลย แบบนี้มันต้องแบบนี้บัน <odel> ฟักเกิล <concealed> มัน <balls> ฟ <pare wheel> ักก <USSR> oh ูดมันฟักเก้เช็ดแค่ฮอื่อนเทือนเกินก็อย่าลืมกดไลค์พี่ด้วยนะครับเทื่อนเกินไปมันเทื่อนเกินไปโอ้โหยิงแับตดสีแดงนี่มันน่าภูมิใจจริงๆเอาละตอนนี้เราก็ได้มาทั้งหมด12คิวเอา12คิวแล้วเหรอยิงแป๊บเดียวเองนะ ตอนนี้เหลือ21คนนะครับ19คนแล้วคนเริ่มหายจากแ a p ไปรัวๆแล้วนะครับบนบ้านมีไหมถ้ามีก็เปิดมาแค่นั้นเนี่ยเปิดมาฟึบมีไหมฟึบมีด้วยอ๋อไอ้นี่ดันแหลงหรออุ้ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยขอโทษขอโทษครับขอโทษขอโทษขอโทษครับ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 ผมขอโทษครับพวกกันเถครับเก็บตายเก็บตายเก็บตาย นี่แหละเอ้ยโอ้ยทำไมเราลนลานเหมือนเขาจะออกไปข้างนอกนะครับคุณผู้ชมแล้วเหมือนมีรถมาด้วยนะครับตื่นเต้นตื่นเต้นตึกตักตึกตักยังไงครับยิงไม่ได้ฮะติดตึกตักตึกตักใจเต้นตุบตับตุบตับไหนเอามาอยู่ตรงนี้ตอนไหนเนี่ยจะเอ๋ไดบี โอเคยังอยู่ครับยังอยู่ตึกตักตึกตักอุ้ยมีคนยิงกันเสียงจ๊กจักจ,กจ,ก,จกจักดูเกาะของเราก็กำลังจะแตกนะครับคุณผู้ชมเกาะกำลังจะแตกนะครับอ๋ออย่ยาแตกนะอย่าแตกโบถ้าแตกไม่มีใช้อุ้ยหุยิงไม่เข้าโดนบาเรียหืเกาะห้ามแตกเด็ดขาดนะอย่าแตกนะไม่หัวว้ ไม่หัวเลยเวลาอย่าท้าอโคดูบอกห้ามท้อไม่เนี่ยหัวละสองเม็ดกถือว่าโกอยู่นี่ไปเลยตามไปก่อนเลยรีบไปหนึ่งสองหนึ่งสี่นะครับสกอร์นะครับผมเหลือสิบสองคิวสิบสี่ไม่เนีหนึ่งสองหนึ่งห้าเอ้ยหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้านะครับเหลือสิบเอ็ดคิวสิบห้าเข้าหัวแดงปัด ไปหาเก็บเกาะดีกว่านะครับ <c oughs> คุณผู้ชมเกาะผมกำลังจะแตกไม่ได้แล้ว CGG ระดับ c ีจมันแบบแบบต้องห้ามร้องขอความช่วยเหลือดิว่าเฮ้ย,ยพวกนี้มันไม่เท่าไรหรอกนะหมายถึงว่านี้ปลอดใจเลยนะครับแม่งกลัวตายไปยังไงไม่มีกองไม่มีเกาะให้กูด้วย,ยมา้ดียวัดความคมเ้าบาเลียเจอบาเลียมาดิมาดิาดบาเลียม่หวแล้ว เดี๋ยวเกาะแตกนี่ก่อนขอโทษครับอาวโดนวงบีบนะไอหนุม่มไอหนุ่มโดนวงบีบนะจ้าคือรถก่อนเลยแบบเนี้ยได้เปรียบด้วยอยมันวิ่งออกมามันวิ่งออกมาทุกคนรอดักยิงมาในวงรอดักยิงมาในวงได้เลยเฮ้ยมันไม่รอดละไรคนเนี้ยจะมาเลี่ยมเตอร์กับเราขึ้นไปจะเลี่ยมเตอร์อ๋อจะมาเลี่ยมเตอร์เหรอไอห,หนุม่ม เราหันไปฟึบนี่มันต้องวิ่งมาแน่นอนเพราะไม่ง,งั้นมันโดนวงบีบมันจะเข้าวงทางไหนแค่นั้นเนี่ยอยู่ที่ว่ามันจะเลือกมันอาจจะวิ่งอ้อมโลกไปเลยก็ได้นะอุ้ยเจอแล้วอย่าเลียมนะกับพี่ไอ้น้องมาโผล่มามา,มาสิอ่าตอออ่าไม่ให้เข้าครับไม่อนุญาตครับ อ้ามีบาเลียมีบาเลียเอาเดิจะวัดเหรอใครจะโขบไปยิงแล้วเขาก็รอให้บาเลียหมดก่อนหรือเปล่าหรือไม่ก็วิ่งออกหรือเปล่าเอาจะตายนั่นๆ,นนๆเอายังไงยังไงยังไงฉันมีรถไอหนุ่มน้อยเอาตายวง <c oughs> มันตายแล้วครับทุกคนไปกันดีกว่า <c oughs> มันตายวงนะครับผมไอไก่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 ทำไมเดี๋ยวนี้ซีดีจีเป็นคนแบบนี้วะเนี่ย อาเลยครับตอนนี้ก็เหลือเจ็ดคนนี่เปิดก่อนเลยสุยตูดมาตะฟักก์เอ้าขนาดสยุยขนาดนี้ยังไม่หาที่แอบอีกว่าอวะมึนจริงๆเลยนะนายนายจ้านายจ๋าวิวิ่งด้านหลังจะมาสปาดีเฮลผมหรอจะมาสปาดีเฮลหรอจะวิ่งมาเนียนๆแล้วแบบว่าจะมายิงผมอะไรอย่างเงี้ยหรอฮะธรรมดาที่ไหนวะคนอย่างนายเนี่ย ไม่ธรรมดานะคนอย่างเนี้ยจะฟอร์มเซียนงานจะฟอร์มเซียนงานจะวิ่งมาแบบว่าแบบทําเป็นแบบเราไม่เห็นอะไรเงี้ยแล้ววิ่งมาแล้วก็ยิงเราใกล้ๆอุ้ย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 เอาดิสี่หนึ่งครับตอนนี้บ้านหลังเดียวสี่คนลุผม,ม,นมผมมันถ่มผมมันถ่มผมมันถ่มผมผมคนเดียวโอ้สี่ตัวจริงด้วยอึ้บอึ้บร่วงอัดตัวไปก่อนครับเอาชัว ยิงห <Bond> ัวไม่ได้หรอกแบบนี้มันมันมันต้องเอาชัวร์ไว้ก่อนแต่ก็ต้องหนีไว้ก่อนละโอ้ยตายแล้วเกาะเราก็จะแตกด้วยไงประเด็นน่ะเอาวิ่งมาครับวิ่งมาครับโอ้โหยิงช้าไปนิดนึงโทษทีทุกคนโอ้โหลนลานทำไมทำไมไม่ยิงวะมันยิงไม่ออกมันอะไรยังไงวะติดขัดว่ะตอนนี้ เอาไหมเอาไหมเอาไหมหรือว่าฝีมือเรามันยังไม่กลับมาวะปกติเจอสี่คนเราจะเล่นได้ดีกว่านี้นะครับแต่ว่าตอนนี้เหมือนไม่รู้ว่ะเดี๋ยวค่อยๆเล่นไปเดี๋ยวมันก็คงได้งไงมั้งคนดูบอกว่าห้ามท้อนะห้ามทอ้อโอเคครับท่องไว้คนดูคนดูบอกห้ามทอ้อเออไม่เป็นไรเราเล่นได้แค่ไหนก็แค่นั้นเนะี่ยอย่าเป็นสีเเียขำๆทุกคนสองคนมิงออกมาแบบนี้ยิงแม่งเลยไม่ต้องรอแล้วอู้สามคนด้วยใส่ก่อน ล่วงหนึ่งมาดิมาดิพา,าไม่มาอ้าวไม่มาโอ้โหโอ้โหเกาะแทบแตกไม่ไงคือวงมันบีบไงทุกคนอธิบายยากล่วงอีกหนึ่งมาดิตีแรลงแดงเหรอ,อล่วงไปสองแล้วมาสิเคยหวั่นที่ไหนอ่ะได้แคตอุ้ยเกาะไม่มีถ้ามีเกาะนั่นมึงยาวบอกแค่นี้มาดิไม่มีเกาะแล้วหมดแล้วไอว้วอลก็หมดหมด,หมดทุกอย่างโอ้โหฝืนจัด โอ้ยเราไม่มีเวลาพันยาด้วยหน้าหลังอืมไม่ล่วงวะเฮ้ยเฮ้ยโอ้อะไรวะแม่งเอ้ยโอเคทุกคนก็พี่ก็ได้แค่นี้แหละครับแต่พี่ไม่ท้อหรอกนะรอบหน้าเจอกันใหม่แค่นั้นแหละอย่าลืมกดไลค์พี่ด้วยนะครับถ้าคำพูดคำสาใดที่มันไม่สุภาพก็ขอประธานอภัยด้วยนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปมแจ้่งโทรศัพท์นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่แล้วกัน สวัสดีครับทุกคนสวัสดีนะก็วันนี้เนี่ยผม c g นะครับผมจะมาแจกโทรศัพท์ Samsung นะครับประมาณ2เครื่องก็เป็นวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับที่จะถึงนี้นะฮะทุกคนที่อยากได้มือถือนะครับมาติดตามที่ NIMO TV นะครับเราจะจัดกิจกรรมแจกข้างในนั้นนะครับนี่เลย นะฮะ A12 ดูแอปนิ m o ได้แล้วก็เล่นเกมฟรีไฟเล่นอาวีเล่นเกมพับซีโมบายเล่นได้ทุกเกมนะครับแล้วก็ที่สําคัญเนี่ยแบตมันโคตรทนนะครับ2เครื่องนะทุกคนแจกวันเสาร์เครื่องนึงแล้วก็วันอาทิตย์เครื่องนึงนะครับถ้าน้องๆคนไหนอยากจะมาร่วมสนุกอยากได้ก็ลองมาดูก่อนนะครับอันนี้เป็นการจัดกิจกรรมครั้งแรกในรอบหลายๆปีคือผมเนี่ยเคยจัดกิจกรรมแจกไปแล้วแล้วทีเนี้ย ผมจะลองแจกดู2เครื่องถ้าเกิดว่าน้องๆมากันเยอะรอบหน้าอาจจะแจก5เครื่อง10เครื่องอะไรประมาณนี้นะครับถือว่าเป็นการขอบคุณที่กลับมาทำ YouTube แล้วก็ขอบคุณที่น้องๆเนี่ยดูสตรีมพี่นะครับในนิโมน่าจะรู้ดีนะครับว่าพี่นี่สตรีมแบบหืมบ้าพลังมากคือ3000รู้ดีอว่าอยู่กันแบบยังไงอะนะในแอป n ิ m o แต่ข้างนอกมันไม่ค่อยรู้ไงเพราะว่า ที่ไม่ได้ออกมาข้างนอกพี่ก็เข้าใจว่าหลายๆคนเข้าไปดูไม่ได้นะครับแต่ยังไงนะครับถ้าอยากเข้าไปพี่จะทิ้งลิงก์ด้านล่างไว้ให้นะโทรศัพท์เครื่องนี้รอน้องอยู่อุ้ยนี่นี่นี่ซัมซุง A12 นะครับเจกอกันนะเดี๋ยววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อ